สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดลพรหงษา วันนี้จะขออนุญาตนำทุกท่านมาทำความรู้จักกับโรงเรียนหนองยางพิทยาคมค่ะ
โรงเรียนหนองยางพิทยาคม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา
องค์กรแห่งการเรียนรู้บนฐานการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม มุ่งหวังให้ผู้เรียนเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ และมีพัฒนาการแห่งการเรียนรู้ จากต้นกล้าต้นเล็กๆ สู่ต้นไม้ที่แข็งแรงและเติบใหญ่ในอนาคต
โรงเรียนหนองยางพิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ 117 หมู่ที่ 4 ตำบลหนองยาง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา มีพื้นที่จำนวน 41 ไร่ 3 งาน 29 ตารางวา กระทรวงศึกษาธิการประกาศจัดตั้งโรงเรียนหนองยางพิทยาคม เมื่อวันที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2538 ต่อมาได้ถ่ายโอนสถานศึกษา จากกระทรวงศึกษาธิการ มาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2550 โรงเรียนหนองยางพิทยาคม ได้รับการอุปถัมภ์เรื่อยมาจากพระครูสมาจารคุณ เกิดสมาจาโร อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองยาง จวบจนท่านมรณภาพ
โดยมีนายพิพัฒน์พรพันนุกูล ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่คนแรก และได้กำหนดให้วันที่ 14 มีนาคมของทุกปี เป็นวันก่อตั้งโรงเรียน
โรงเรียนหนองยางพิทยาคม ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ และมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า สถานศึกษาที่มีความพร้อมในการพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา โดยการบริหารแบบมีส่วนร่วม
ปรัชญาประจำโรงเรียน สุขาสังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะทำให้เกิดสุข อัตลักษณ์ ยิ้มใสไหว้สวย เอกลักษณ์ โรงเรียนสะอาด บรรยากาศดี สีประจำโรงเรียน เหลือง แดง
ภายใต้การบริหารงานโดย นายอุทัย ทัศนไพร ผู้อำนวยการสถานศึกษา และนางแสงเดือนเฉลิมจาน รองผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยหัวหน้าฝ่าย 4 ฝ่ายดังนี้ นางละเอียดคงกุ่ง หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป นางธนตเลิศล้ำ หัวหน้าฝ่ายบริหารวิชาการ นายทรงกรดสุโธ หัวหน้าฝ่ายบริหารกิจการนักเรียน นายทศพลภูลสุวรรณ หัวหน้าฝ่ายบริหารส่งเสริมและบริการ
โรงเรียนหนองยางพิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรจำนวน 33 คน นักเรียนจำนวน 375 คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 หลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 การจัดการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น แบบไม่แยกแผนการเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย แยกเป็นแผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และแผนการเรียนทั่วไป
โรงเรียนหนองยางพิทยาคม มีห้องสมุดบริการผู้เรียนสืบค้น แหล่งเรียนรู้สู่โลกกว้าง มีเรือนพยาบาล ไว้พยาบาลเบื้องต้นที่ถูกสุขอนามัย สนามกีฬาที่หลากหลาย แหล่งเรียนรู้ และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง พัฒนาก้าวไกลมาพร้อมกับเทคโนโลยี การพัฒนาครู บุคลากร การพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โปรแกรม PSIS และการพัฒนารูปแบบการพัฒนางานที่ทันสมัย NYP Model เน้นการมีส่วนร่วม มีการประชุม ปรึกษาหารือ ปรับปรุง แก้ไขปัญหาร่วมกัน ส่งผลให้โรงเรียนพัฒนาขึ้นตามลำดับ และต่อเนื่องไปในทุกๆด้าน จวบจนถึงปัจจุบัน
ความเจริญก้าวหน้าเหล่านี้ เกิดจากคณะครู บุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชนภาคีเครือข่ายต่างๆ และชาวหนองยางพิทยาคมทุกคนร่วมกันพัฒนา ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนสนับสนุนและส่งเสริมความรู้ต่างๆ ตามความสนใจ และความถนัดของผู้เรียน เช่น ดนตรี กีฬา การแข่งขันทักษะทางด้านวิชาการ สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ทั้งในระดับสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับภูมิภาค ด้วยความพร้อมในทุกด้าน ส่งเสริมให้ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู บุคลากร และนักเรียนได้รับรางวัลอย่างมากมาย
โรงเรียนหนองยางพิทยาคม มีการพัฒนาระบบการบริหารจัดการครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง และวิชาชีพอย่างสร้างสรรค์ และมีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ และมีความสามารถในด้านต่างๆ สร้างคนให้มีความพร้อมทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ภายใต้หลักการบริหารโดยระบบคุณภาพ สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่ว่า สถานศึกษาที่มีความพร้อมในการพัฒนาให้ผู้เรียน มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ด้วยการบริหารแบบมีส่วนร่วม
ในก้าวต่อไป เราชาวหนองยางพิทยาคม พร้อมสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักเรียน โดยร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนโรงเรียนให้มีคุณภาพต่อไป สวัสดีค่ะ